ลูฟี่เกียร์5พลังใหม่ในอนาคตของเขารูปแบบเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขานั้นก้าวข้ามคำว่าต่อกรกับคนระดับจักรพรรดิอย่างไคโดไปให้ได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับน่าจะเป็น1คลิป1ประเด็นนะครับที่แบบว่าหลายต่อหลายคนนั้นนะครับอยากให้ผมพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องร่างใหม่ของลูฟี่หรือเอาง่ายๆนะครับเกี่ยวกับประเด็นของเกียร์5ของลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์โอดานั้นนะครับก็เคยให้คำใบ้นะครับว่าลูฟี่นั้นน่าจะมีนะครับเรื่องเกี่ยวกับเกียร์5ของเขาแน่นอนในอนาคตนะครับแต่พวกเรานั้นก็ยังไม่รู้แหละครับว่าจะเป็นเมื่อใดนะครับจะเป็นภาคนี้หรือไม่หรือจะเป็นในภาคอื่น แต่ถ้าดูนะครับจากสถานการณ์ล่าสัตว์นะครับของลูฟี่แล้วนะครับถ้าประเด็นว่าลูฟี่นั้นจะเอาแบบว่าพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วเกียร์5นะครับหรือว่าฮาคิที่มันพัฒนาไปมากกว่านี้ โอกาสนะครับจะไปนะครับในรูปแบบของเกียร์5มีสูงเลย เนื่องจากว่านะครับฮาคิรูปแบบใหม่ของลูฟี่นั้นมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกันเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับเวลาลูฟี่นั้นอัพร่างใหม่ของตนเอง แต่ก่อนอื่นเลยเนาะก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็ม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของผม Facebook Fanpage แล้วก็ในส่วนของแอป Bilibili ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลย กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยไม่อย่างนั้นมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ เริ่มที่ประเด็นแรกก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมกันนะถึงรู้ว่านะครับเกียร์5มันมีแน่นอนในอนาคตจริงๆคลิปนี้เคยทำไปแล้ว เพราะมันเป็นเรื่องนะครับที่อาจารย์โอดานั้นได้ตอบไว้ในมุมตอบคำถาม SBS เล่มที่ 98 นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเกียร์5นี่แหละก็คือมีคนถามอาจารย์โอดาเกี่ยวกับเรื่องร่างใหม่นะครับของลูฟี่นะครับอาจารย์แกก็บอกเลยครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยมันไป 5G แล้วมันพัฒนานะครับไปจาก 4G นะครับมันก็เป็นโคตรคำใบ้นะครับที่ตรงตัวเลยแหละครับว่าอนาคตนั้นลูฟี่นะฮะมีเกียร์5แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าเวลาไหนแค่นั้นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับปัจจุบันนี้ลูฟี่ของเราเนี่ยก็อัปเกรดความสามารถของตัวเองไปแบบรัวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับฮาคิเกราะของตนเองที่สามารถเป็นฮาคิเกราะขั้นสูงสูงได้แล้วนะครับก็อธิบายนิดนึงแล้วกันขั้นสูงสูงเลยเนี่ยก็คือสามารถโจมตีศัตรูนะครับจากภายใน หมายถึงว่าโจมตีไปแล้วนะครับสามารถทำลายนะครับร่างกายศัตรูก็คือให้ศัตรูนั้นบาดเจ็บนะครับจากภายในได้ตับไตม้ามไส้พุงอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อถูกโจมตีไปก็จะเจ็บปวดจากการถูกโจมตี หรือนะครับจะเป็นฮาคิสังเกตที่ได้มานะครับจากการที่ต่อสู้กับคาตาคุริจนสามารถมองเห็นอนาคตได้ จึงทำให้ลูฟี่นั้นสามารถจัดการศัตรูได้นะครับด้วยความเร็วสูง โดยการที่มองเห็นอนาคตหรือว่าการตั้งรับ หรือล่าสัตว์นะครับที่แบบว่าสำคัญสุดๆเลย แล้วก็เป็นประเด็นหลักๆด้วยนะครับก็คือฮาคิราชันนะครับขั้นสูงขึ้นไป โดยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับเหมือนกับ feel แบบทำให้ศัตรูนั้นติด stun นะครับเมื่อถูกโจมตีก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการโจมตีนะครับที่แบบว่าทั้งหมด3ฮาคิเนี่ยลูฟี่นะครับไประดับที่มันสูงไปแล้วทั้งนั้นเลยซึ่งหลายคนจะถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะเกี่ยวกับลูฟี่เกียร์5นะครับเราต้องลองย้อนกลับไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่าลูฟี่นั้นกว่าจะร่างแต่ร่างมา เขานั้นล้วนแต่เอานะครับสิ่งรอบกายของตนเองนะครับในการมาอัพร่างอย่างเช่นนะครับเกียร์2เขาใช้นะครับการสูบฉีดเลือดของตนเองนะครับทำให้ยางในร่างกายของตัวเองเนี่ยก็คือมีความเร็วที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ลูฟี่นั้นมองนะครับมาจากสิ่งรอบตัวของตนเอง หรือแม้กระทั่งเกียร์3นะครับที่เขานั้นคิดว่าโอเค เราต้องทำให้บางส่วนนั้นใหญ่ขึ้น ยกเว้นบางคำน้อยของตนเอง อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นผลพลอยได้แล้วกันเนาะของลูฟี่เพื่อเป็นการโจมตีศัตรูและก็การป้องกันนะครับซึ่งแต่ละส่วนที่ผมพูดมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่นะครับได้ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมาในการควบรวมในการอัพร่างใหม่หรือความสามารถใหม่ๆ หรืออย่างการที่พี่แกนั้นฝึกฝนนะครับจนมีฮาคิของตนเอง รูปแบบเกียร์4ของลูฟี่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบนะว่าจะเป็นเบลแมนแทงค์แมนนะครับหรือว่าสเนคแมนล้วนแล้วแต่นะครับเป็นการประยุกต์ใช้นะครับการใช้ฮาคิของตนเอง ควบรวมกับร่างใหม่ของตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างเบลแมนนะครับที่เน้นนะครับฮาคิเคลือบตนเอง และใช้แรงดีดนะครับในการดีดโจมตีศัตรู หรือจะเป็นร่างแทงค์แมนนะครับที่เน้นการตั้งรับนะครับเมื่อศัตรูโจมตีมาแล้วก็ดีดศัตรูออกไป หรือจะเป็นสเนคแมนนะครับที่ควบรวมกับฮาคิสังเกตขั้นสูง โดยการที่มองเห็นอนาคตสั้นๆ ได้ใช่ไหมพอทีนี้เนี่ยก็คือเป็นร่างสเนคแมนก็คือใช้การโจมตีที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ใช้ความเป็นยางยืดของตัวเองเนี่ยที่แบบเหมือนงูนี่แหละ ในการเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับในการโจมตีศัตรูนะครับเห็นไหมจะมีการควบรวมกันระหว่างฮาคิกับร่างใหม่ของตนเองเสมอ ซึ่งแน่นอนนะครับอนาคตนั้นเกียร์5นะครับยังไม่ได้มีเปิดเผยหรอกว่าเป็นยังไง แต่เราลองมาดูนะครับปัจจุบันนี้สิ่งที่ลูฟี่ได้เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะขั้นสูงสูงที่เป็นการโจมตีศัตรูจากภายใน ก็อย่างที่ผมพูดไปโจมตีศัตรูไปปั๊บร่างกายสะบัดศัตรูศัตรูนั้นก็จะปวดนะครับจากภายใน และก็ยังมีนะครับฮาคิราชันสิ่งใหม่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ที่เป็นการโจมตีศัตรูศัตรูมึนและติด stun นะครับซึ่งสิ่งนี้ทั้งหมดเลย หากมาควบรวมนะครับกับลูฟี่ในตอนนี้มันก็อาจจะเกิดนะครับเป็นร่างใหม่ของลูฟี่ก็คือลูฟี่เกียร์5ซึ่งอย่างแรกเลยนะครับการที่ลูฟี่นั้นจะเป็นเกียร์5แล้วก็ควบรวมฮาคิทั้ง2รูปแบบไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะขั้นสูงสูงและก็ฮาคิราชันควบรวมนะครับกับร่างใหม่ของตนเอง สิ่งหนึ่งเลยที่ลูฟี่ต้องเตรียมรับแรงกระแทกหนักๆเลย ไม่ใช่ศัตรูนะครับจะมาตอบโต้แต่หมายถึงว่าร่างกายนะจะต้องรับภาระนั้นให้ไหวเพราะปัจจุบันนี้นะครับเพียงแค่ฮาคิเกราะขั้นสูงๆของพี่แกแล้วก็ฮาคิราชันนะครับลูฟี่เนี่ยยังเอาตัวไม่รอดเลย คือเห็นง่ายๆเลยนะครับไม่สามารถใช้ร่างเกียร์4ได้ แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับลูฟี่เป็นคนหนึ่งที่พัฒนาตัวเองไปได้เร็ว และเห็นข้อบกพร่องหรือจุดบกพร่องของตัวเองได้เร็วนะครับจากการที่เขานั้นพ่ายแพ้กับไคโดไป 3 รอบแน่นอนจุดนี้ต้องไปแก้ไข และหากนะครับมาควบรวมนะครับกับลูฟี่ที่เป็นยางยืดจะเป็นในรูปแบบไหน อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่มันโอกาสจะเกิดขึ้นก็คือรูปแบบการโจมตีใหม่ของลูฟี่คือการควบรวมกันนะครับระหว่างฮาคิเกราะขั้นสูงสูงกับฮาคิราชันอย่างหลักเลยก็คือโจมตีศัตรูนะครับโดยมีฮาคิเคลือบตัวเองและหนึ่งซึ่งสิ่งนี้สำคัญ เพราะว่านะครับนอกจากจะเป็นรูปแบบการโจมตีที่มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้ว แต่ยังเป็นรูปแบบการตั้งรับที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างแรกเลยนะครับถ้าหากมารวมกับฮาคิราชันด้วยเมื่อศัตรูนั้นโจมตีมาใส่ลูฟี่นะครับในร่างใหม่อย่างร่างเกียร์5นะครับโอกาสที่ลูฟี่นั้นจะเอามาควบรวมกันศัตรูนั้นอาจจะติดการมึนหรืองงนะครับเมื่อโจมตีใส่ลูฟี่มันเหมือนเป็นแรงสะท้อนกลับก็คือเหมือนกับการเอาร่างแทงค์แมนนะครับร่างสเนคแมนนะครับแล้วก็ร่างเบลแมนนะครับมาควบรวมกันให้หมดจนกลายเป็นรูปแบบของเกียร์5อย่างที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยไอ้แทงค์แมนกับเบาท์แมนมันจะตัวใหญ่ๆใช่ไหมในรูปแบบของเกียร์5นั้นอาจจะมุ่งเน้นนะครับในรูปแบบความปราดเปรียวที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมไปมากกว่าเพราะรูปแบบนะครับการโจมตีของลูฟี่ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นแบบว่าแนวช้าๆนะครับดีดตัวเองไปในการโจมตีเหมือนร่างเบาท์แมนเนี่ยคงเป็นอะไรที่ไม่ได้แล้วเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าการปะทะกับคนระดับจักรพรรดิเนี่ยแต่ละคนไม่ธรรมดาอยู่แล้วอย่างก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ลูฟี่นั้นปะทะนะครับกับไคโดลูฟี่นั้นใช้นะครับฮาคิในการมองเห็นอนาคตของตนเองนั้นยังนะครับเร็วไม่เพียงพอในการหลบการโจมตีของไคโดเลยด้วยซ้ำจึงนำให้รูปแบบใหม่ของลูฟี่นั้นมันต้องเร็วกว่าเดิมนะครับแล้วก็เร็วนะครับแบบสุดๆเลยอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเกียร์2ของลูฟี่นั้นนะครับจะใช้รูปแบบนะครับก็คือการใช้เลือดเป็นหลักนะครับในการใช้เกียร์2ในรูปแบบเกียร์3นั้นนะครับจะเน้นกระดูกหรือว่าความเป็นยางของตัวเองให้มันใหญ่ในการโจมตีในรูปแบบเกียร์5นั้นนะครับโอกาสสูงเลยที่จะเป็นการเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังของลูฟี่ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเน้นความเร็วในการโจมตีแล้วก็ผิวหนังของลูฟี่นั้นจะเป็นการเคลือบฮาคินะครับตลอดเวลาหมายถึงว่าเป็นการเคลือบฮาคิเกราะขั้นสูงสูงตลอดเวลาบวกกับฮาคิราชันขั้นสูงตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหากเป็นรูปแบบนี้จริงๆมันจะหมดปัญหาในทันทีเมื่อลูฟี่นั้นถูกศัตรูโจมตีมาเขานั้นนะครับก็สามารถตั้งรับการโจมตีได้บวกกับการสวนไปนะครับในรูปแบบการโจมตีกลับด้วยเช่นกันคือก่อนหน้านี้อย่างที่เห็นนะครับลูฟี่มักจะแพ้ไคโดเมื่อถูกไคโดโจมตีไม่กี่ครั้งพี่แกนั้นก็มึนนะครับงงแล้วก็สลบไปนะครับซึ่งแน่นอนรูปแบบเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถต่อต้านในสิ่งนี้ได้นอกจากการหลบนะครับแต่ว่าการที่จะหลบการโจมตีคนระดับจักรพรรดินั้นมันเป็นเรื่องยากสุดๆอย่างที่ผมบอกไปการที่ลูฟี่นั้นจะทำให้นะครับร่างกายของตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากกว่าไคโดผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายานะครับที่มีความแข็งแกร่งอึดถึกทนนะครับมากกว่าปกตินะครับตัวของลูฟี่ที่เป็นยางนั้นก็ต้องอึดถึกทนมากกว่าปกติด้วยเช่นกันจึงทำให้ผิวหนังของเขานั้นต้องแข็งแกร่งนะครับมากไปกว่านะครับตัวของไคโดให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งเลยที่ลูฟี่ต้องทำให้ได้ซึ่งสิ่งเดียวนะครับจะทำได้แบบนั้นก็คือการพัฒนาฮาคิของตัวเองนั้นไปให้มันแข็งแกร่งนะครับระดับที่หนาสุดๆแกร่งสุดๆนะครับเปรียบเสมือนร่างกายของเขานั้นจะต้องเป็นเหล็กให้ได้นะครับในการต่อกรไคโดซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับการมีฮาคิเกราะขั้นสูงสูงกับฮาคิราชันหากไม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะครับกับร่างกายตนเองอย่างเช่นความแข็งแกร่งที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นโจมตีศัตรูนะครับทำลายจากภายในแล้วก็การที่ทำให้ศัตรูนั้นติดสตันนะครับหากตรงเนี้ยลูฟี่นะครับไม่สามารถมาควบรวมกับร่างกายตัวเองทั้งหมดได้มันก็จะเป็นสิ่งที่แบบโคตรจะไร้ค่าเลยจึงทำให้รูปแบบของเกียร์5ในอนาคตนั้นมันเลยมีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นรูปแบบนี้แต่ที่ผมพูดไปแหละครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์เท่านั้นเกี่ยวกับรูปแบบเกียร์5ของลูฟี่ซึ่งที่ผมพูดมานี้นะครับก็คือเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่จะสามารถใช้ในการต่อกรไคโดได้คือเป็นรูปแบบที่แบบว่าต้องเหนือไปกว่าไคโด เพราะจุดเด่นของไคโดอย่างที่ผมพูดไปอึดถึกทนแข็งแกร่งนะครับแบบสู้ทั้งวันก็ยังไหวคือเห็นไหมความแข็งแกร่งของไคโดสิ่งที่ลูฟี่จะสามารถต่อกรได้ก็คือเขาต้องแข็งแกร่งไปกว่านะครับก็คืออย่างที่ผมพูดไปการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นไปกว่าเดิมนะครับแล้วก็ความอึดถึกทนในตรงเนี้ยเป็นปัญหาหลักเลยนะผมว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างนี่แหละที่ลูฟี่ต้องไปให้ถึงให้ได้นะครับและมันจะทำให้เขานั้นพัฒนาตนเองไปนะครับในรูปแบบนะครับเกียร์ใหม่ของเขาก็คือเกียร์5ตามคำใบ้ของอาจารย์โอดะก่อนหน้านี้นะครับและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่าลูฟี่นั้นจะสามารถใช้เกียร์5ได้นะครับในภาคนี้เลยหรือไม่ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับถ้าหากไม่ใช่รูปแบบเกียร์5นะครับหรือว่าการตื่นของพลังผลปีศาจหรือฮาคิที่มันสูงไปมากกว่านี้มันคงไม่มีทางแล้วแหละที่ลูฟี่นะครับจะสามารถโค่นล้มไคโดได้แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับไอฮาคิที่มันสูงไปกว่านี้เนี่ยมันมีเหรอมันมีเพียงแค่ว่าลูฟี่นั้นจะต้องใช้มันเสถียรมากกว่านี้มากกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฮาคิของลูฟี่นะครับแต่ละรูปแบบนั้นนะครับมันก็คือแบบว่าไปในระดับที่มันสูงแล้วหากมีสูงกว่านี้นะครับคงเป็นสิ่งหนึ่งที่ยากมากเลยนะครับที่จะทำได้ในภาคนี้แต่เราก็ต้องไปรอดูแหละครับว่าจะเป็นรูปแบบฮาคิจะมาก่อนหรือเปล่านะครับหรือว่าเกียร์5แต่หากเป็นเกียร์5นั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมอธิบายไปว่าก็น่าจะเป็นรูปแบบนะครับในเรื่องผิวหนังของลูฟี่ให้มันแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นและเพื่อนๆนะครับก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าคิดว่าเกียร์5ของลูฟี่จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทุกคนนะต้องการให้เกียร์5ของลูฟี่นะฮะไปเป็นรูปแบบใดนะครับลองคอมเมนต์มาและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้และหากใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ